ทุกงวดนะตั้งแต่อาจารย์ออกมานี่คือเข้าทุกงวดเลยนะครับตั้งแต่
ครับครับเข้าทุกงวดครับ
ตั้งแต่ไทยทำมาเข้าทุกงวดแต่เราตีปริศนาไม่เป็นเฉยๆท่านผู้ชมสวัสดี
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่วัดป่าผลาญเพชรทราบข่าวว่าอาจารย์สมเพชรท่านมาเตรียมงานนะช่วยพระนะครับที่จะวันเข้าพรรษานะครับ ก็ได้มาเจออาจารย์สมเพชรอยู่ที่นี่เลยนะครับหลังจากที่แล้วนะครับหลวงปู่ขังปลาไว้สามตัวให้ขังไว้สามตัว แล้วได้ปลาสี่ตัวขังไว้สามแล้วก็เลยถ้าใครตี ปริศนาถูกก็เข้าเต็มๆถ้าใครตีไม่ถูกก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราไปตาม อาจารย์เห็นนั่งอยู่หน้า ปู่ศรีสุโธนะครับหน้าหลวงปู่สวง โอ้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิทัน
โอ้โห ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
งวดที่แล้วทำไม ปริศนาหลวงปู่พลาดอีกแล้ว
ครับมัน เราคิดไม่ถึงนะครับเพราะว่า หลวงปู่ให้ผมเอาปลาไปขังไว้สามตัวเนี่ย คือผมเนี่ยเป็นฆราวาสแล้วนะครับผมไม่คิดไม่ได้คิดตรงนี้นะครับถ้าผมเป็นเป็นผู้ชายเนาะ
ครับ ครับ
ผมเป็นคนเอาไปขังเนี่ยเป็นหกอยู่แล้วนะครับผู้ชายเป็นหกอยู่แล้วผมว่าแปลว่าเอ๊ะหลวงเอาใส่หลวงปู่ดีกว่าหลวงปู่เป็นเก้าผมก็เลยใส่ใส่เป็นหลวงปู่นะครับให้เอาขังไว้สามตัว
เป็นหกอยู่แล้วอ๋อ
นะครับถ้า ผม เข้าใจว่าตัวของผมเนี่ย เอาไปหลวงปู่ให้ผมไปไปขังเนี่ยคือหลวงปู่มาเพ่งเล็งอยู่ที่ผมนี่แหละ
ครับ
มันก็คงเป็นไปไหนไม่ได้ครับ
แต่หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ครับ
นี่ดูอาจารย์เขียนงวดที่แล้วให้ดูนิดนึงนะครับนี่คือ
ครับนี่นี่วันที่แล้วเนาะ
ที่ว่าเป็นก็คือสาม
เออ เนี่ย สามตัวเนี่ยไอ้ผมไอ้เก้านี้ผมเข้าใจว่า ต้องเป็นหลวงปู่เลยเอาหลวงปู่มาใส่ละ ก็เลยเอาเก้ามาใส่นะครับ
แต่ลืมไปว่าหลวงปู่อาจจะกลับหัวได้นะครับของเราคุยตลอดนะครับเก้ากับหกส่วนมากจะเป็นตัวเดียวกัน
ครับปริศนาคือหลวงปู่ให้ผมเอาไปขังหมายถึงว่าผมเนี่ยมันเป็นหก
ครั้ง ครับ
นะครับให้ผมไปขังไว้สามตัว ผมเอาไปปล่อยตัวหนึ่งให้เอาไปขังไว้สามตัวผมก็เลยโอ้พอมันเป็นเช่นนี้เออมึงโง่จริงๆวันนี้หลวงปู่ถึงเอามีดเอาเอา แล้วหลวงปู่ก็ให้อดเพลิง ดับเพลิง พอเผา ปืนจุดไฟให้หลวงปู่แล้วก็ หลวงปู่ หักเองเลยนะครับกล้วย ดึงกล้วยออกจากหวีหวีบนนะฮะดึงออกดึงออกดึงออกแปดลูก ครับแล้วก็ให้ผมอีก
สาม
สามให้ผมโยนเข้ากองไฟอีก
ก็เลย
ผมก็เลยหมายถึงว่ากล้วยที่อยู่ในกองไฟนั้นครั้งแรกแปดนะฮะ
ครับอ๋อ
ครั้งที่สองผมโยนเข้าไปอีกสามหลวงปู่ให้ผมโยนเข้าไปอีกสามก็เป็น
แปดสาม
อ่ะครับ
โอ้ สามกับแปดตัวเดียวกันด้วย เอฟ ซี นะอันนี้คือเลขหลวงปู่นี่จะแปดกับสามตัวเดียวกันก็มีนะครับ
ครับส่วนมากจะเป็นเช่นนั้น
แต่คงไม่มาละมั้งแปดแปดเนาะ
ไม่ <laughs> ไม่ไม่มั่นใจแล้วฮะ
ไม่มั่นใจนะครับว่าหลวงปู่ ให้ปริศนาอย่างนี้ก็ยากเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ลองดูเด้อนะครับปริศนาเข้าทุกงวดนะตั้งแต่อาจารย์ออกมานี่คือเข้าทุกงวดเลยนะครับตั้งแต่
ครับครับเข้าทุกงวดครับ
ตั้งแต่ไทยทำมาเข้าทุกงวดแต่เราตีปริศนาไม่เป็นเฉยๆขนาดหกหกสามยังเอ้ยเก้าสามยังตีไม่ไม่ได้เลย
ครับ
<laughs> แค่กลับหัวกลับหางยังไม่ได้เลยครับ
<laughs> แต่งวดที่แล้วก็แปดหกนะฮะก็งวดก่อนนู้นนะฮะแปดหกก็เป็นแปดเก้าไป
ครับเนาะ
งวดนี้มา สามเก้าก็เป็นสามหกไป <laughs> กลับไปกลับมาเนาะ
แต่งวด แต่งวดนี้ก็แปดสาม
ครับ
จะเป็นแปดแปดไปบ่เนี่ย
ไม่มั่นใจฮะ
เบิ้ลไม่ ไม่มั่นใจนี่ก็
นะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสามอาจจะเป็นศูนย์ห้าแปดอ่ะลองดู เอฟ ซี นะเป็นแนวทางใคร
ครับครับ
ตีความ ใครตีปริศนาหลวงปู่ได้ก็ถือว่าผู้นั้นผู้โชคดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับถือว่าเป็นโชคเนาะ
ครับ
อ่า ครับประมาณนี้แหละครับได้มาประมาณนี้ครับ
อ่ะ ขอบคุณอาจารย์มากครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับให้ผมอีก
สาม
สามให้ผมโยนเข้ากองไฟอีก
ก็เลย
ผมก็เลยหมายถึงว่ากล้วยที่อยู่ในกองไฟนั้นครั้งแรกแปดนะฮะ
ครับอ๋อ
ครั้งที่สองผมโยนเข้าไปอีกสามหลวงปู่ให้ผมโยนเข้าไปอีกสามก็เป็น
แปดสาม
ครับ
โอ้ สามกับแปดตัวเดียวกันด้วย เอฟ ซี นะอันนี้คือเลขหลวงปู่นี่จะแปดกับสามตัวเดียวกันก็มีนะครับ
ครับส่วนมากจะเป็นเช่นนั้น
แต่คงไม่มาละมั้งแปดแปดเนาะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่มั่นใจแล้วฮะ
ไม่มั่นใจนะครับว่าหลวงปู่ ให้ปริศนาอย่างนี้ก็ยากเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ลองดูเด้อนะครับปริศนาเข้านานหกหกสามยังเอ้ยเก้าสามยังตีไม่ไม่ได้เลย <laughs> แค่กลับหัวกลับหางยังไม่ได้เลยครับ
แต่งวดที่แล้วก็แปดหกนะฮะก็งวดก่อนนู้นนะฮะแปดหกก็เป็นแปดเก้าไป
ครับเนาะ
งวดนี้มา สามเก้าก็เป็นสามหกไป <laughs> กลับไปกลับมาเนาะ
แต่งวด แต่งวดนี้ก็แปดสาม
ครับ
จะเป็นแปดแปดไปบ่เนี่ย
ไม่มั่นใจฮะ
เบิ้ลไม่ ไม่มั่นใจนี่ก็
นะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสามอาจจะเป็นศูนย์ห้าแปดอ่ะลองดู เอฟ ซี นะเป็นแนวทางใคร
ครับครับ
ตีความ ใครตีปริศนาหลวงปู่ได้ก็ถือว่าผู้นั้นผู้โชคดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับถือว่าเป็นโชคเนาะ
ครับ
อ่า หลวงปู่ก็โยนเข้ากองไฟ นะครับ แล้วก็อีก สักพักหนึ่งหลวงปู่ก็ดึงออกมาอีกสาม สามลูกแล้วก็ให้ผมตัวนี้ให้ผมเป็นคนโยนเข้ากองไฟ หลวงปู่ไม่ได้โยน นะฮะ ผมก็คิดว่า เป็นปริศนาของหลวงปู่นะฮะกล้วย มันก็ยัง ยังมองได้เป็นสองแง่สองง่าม
ค่ะ
แต่ ถ้าหากว่ามาอย่างนี้นะครับต่องวดอย่างนี้เนี่ย ส่วนมากจะไม่พลาดแต่เพียงแค่ว่า
อืม
เราจะตีได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ที่ผมตีไว้มันก็ ผมก็เดาๆเอาอะนะครับอย่าไปเชื่อผมมากนะ <laughs> แต่เอาเอาเป็นปริศนาของหลวงปู่นะดีที่สุดแล้วครับ ที่ผมตีไว้มันก็จะ ผมตีไว้อย่างนี้นะครับว่า หลวงปู่มาตีหัวผมสามอ่าสามครั้งนะครับ ผมก็ตีเป็นอย่างนี้เลยครับ อืม นะครับแล้วก็ ไอเอากล้วยไปเผาแปดลูกใน หลวงปู่โยนไปนะครับผมก็ยังตีเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ผมก็ยังตีเป็นอย่างนี้อยู่ นะ
ศูนย์ห้าสามกับแปดสาม
ครับ ผม ตัวผมตีผมจะตีไม่ค่อยแม่นนะครับ
ค่ะ
แล้วหลวงปู่ก็มักจะให้เป็นปริศนาไม่เคยเขียนเลขให้เลยเป็นตัวไม่เขียนให้เลย จะเขียนเป็นอย่างนี้เลยจะจะเป็นปริศนาให้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยตีช่วยแปลเอานะคะ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดที่ตีเป็นตีแม่นนะคะ ปริศนาของหลวงปู่ คือปู่จะให้เป็นปริศนาตลอดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับให้ปริศนาคือเจอท่านครั้งแรกผมเข้าไปกราบ หลวงปู่ก็เอาไม้เรียวตีหัวผมสามครั้ง
อืม
เอาไม้เรียวตีหัวผมตีเบาๆนะครับไม่ได้ตีแรง แล้วก็ บอกให้ผมไปตัดกล้วย ทีแรกผมก็ไม่เห็นแล้วในกล้วยว่ามันอยู่ตรงไหนแต่หลวงปู่ก็ชี้ไปนู่นตะมก
อืม
อ่าผมก็เดินไปครับก็ไปเห็นกล้วยอยู่เครือผมก็ตัดมา
อืม
ตัดมาแล้วมาถวายท่านเลย
ค่ะ
แล้วท่านก็ให้นับ ผมก็นับดูมันมีห้าหวีครับกล้วยเครือนั้นนะมันไม่เยอะ แต่ว่ามันก็ลูกใหญ่อยู่
อืม
แล้วจากนั้นหลวงปู่ก็ให้ผมก่อไฟ นะก่อไฟแล้วหลวงปู่ก็ดึงออกมาแปดลูก
อืม
ดึงกล้วยออกจากเครือนะฮะ
ค่ะ
มาแปดลูกแล้วก็เอาโยนเข้ากองไฟ ครับ ก็สักพักหนึ่งนั้นก็นั่งเฉยอยู่นั่งเฉยอยู่ ผมก็ยังไม่กล้าถามอะไรท่านมากนะครับ ท่านก็ดึงออกมาอีกสามลูกครับ ดึงออกมาอีกสามลูกแล้วก็โยนให้ผม ให้ให้ผมโยนเข้ากองไฟ นี่เนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นปริศนาอยู่ นะครับก็เลย แล้วแต่ว่าใครมีวาสนาเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ก็อย่างนี้มัน อย่าง หลายครั้งที่ผ่านมานะครับมันจะเป็นตัวกลับ
เป็นกลับ
<laughs> จะเป็นตัวกลับนะฮะ แล้วก็
หกกับเก้าประมาณนี้นะคะเนาะ
ครับ
เก้าเป็นหกหกเป็นเก้า
หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกอย่างนี้นะ
ค่ะ
อืมแต่พระหลวงปู่ก็พยายามช่วยนะครับแต่ผมโง่เอง
ค่ะ
คงจะโง่นั่นแหละหลวงปู่ถึงเอาไม้เรียวตีหัว นะครับ
เพราะว่าปู่ก็ไม่ได้ให้เป็นตัวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเขาให้เป็นปริศนาให้เราตีให้ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับ
แต่เราตีไม่ได้
วันนี้ผมได้ ขึ้นมาที่วัดพระลานเพชรนะครับเพราะเนื่องจากมันเป็นวันใกล้จะเข้าพรรษา
อืม
นะครับเตรียม พระสงฆ์องค์เณรก็เตรียมเข้าพรรษากัน
อืม
นะครับก็มาดูสถานที่มาเตรียม ก็ปีนี้ เราก็จะร่วมกันทอดกฐินที่นี่นะครับโดยที่ท่านนายก จาก กรุงเทพนะครับ บางคูวัดนะครับท่านก็ ตั้งใจเป็นเจ้าภาพทอดกฐินแต่ก็ขอเป็นกฐินสามัคคี นะครับเนื่องจากว่าเราจะสร้างกำแพงแก้วให้แล้วเสร็จ นะครับ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ได้นะครับเพื่อจะได้มีบุญวาสนาได้ร่วมบุญกัน นะครับเพราะว่ากำแพงแก้วของอุโบสถหลวงปู่นี่ก็ต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากนะครับ ผมก็ อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชค
ค่ะ
ก็ขออ้อนวอนขอหลวงปู่ทุกวัน สวดมนต์สวดธรรมให้ทุกวันถ้าไม่สวดวันไหนนี่ ที่บ้านนะจะตึงตังตึงตังฮะ
อื
<laughs> นอนไม่ได้ครับผมต้องสวดครับยังไงเหนื่อยขนาดไหนง่วงขนาดไหนก็ต้องสวด
ม
ท่านก็คงจะดัดสันดานอยู่ <laughs> ครับก็ไม่เป็นไรครับเพื่อความ เป็น โชคดี
ค่ะ
นะฮะเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ มีวาสนา มีเงินมีทองกันได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันเป็นสิริมงคลชีวิต ครับก็ขอขอบคุณแอดมินทุกคนนะครับทั้ง พิพันธ์ Channel ทั้งขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ทั้งมณี Channel นะครับที่ได้ติดตามนะครับ ก็ ยินดีนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันก็จะ
ตามอีกรอบหนึ่งนะอาจารย์โค้งสุดท้าย
ตามอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมก็ก็ก็ได้มาประมาณนี้แหละ
ต่องวดเลยอาจารย์เลย
ประมาณนี้ต่องวดครับ
ต่องวดเลยฝันต่องวด
ครับหลวงปู่ให้มาต่องวดก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนทีแรก จริงๆแล้วเนี่ยความจริง หลวงปู่ก็ไม่ไม่อยากให้เขียนเราไม่ชอบเขียน
อืม
นะครับแต่ว่าหลวงปู่ก็จะทำให้ดู เหมือนกับเราเข้าไปกราบหลวงปู่ไปขอโชคขอลาภหลวงปู่ก็ จะ ไม่เขียนนะฮะก็จะทำนั่นทำนี่ให้พวกเราดูแล้วพวกเราก็ตีเอา
ค่ะ
นะครับจนจับทางได้ฮะตอนนี้เรายังจับทางหลวงปู่ไม่ได้ก็ยังคาราคาซังอยู่ยังผิดบ้างถูกบ้างอยู่เนาะ
ค่ะ
สองสามงวดมาก็ยังพอ คนไหนมีโชคก็ได้คนไหนไม่มีโชคก็ ยังไม่ได้เนาะก็อย่าเพิ่งท้อนะครับก็เพราะว่าเรา อยู่กับ วาสนา นะฮะเราอยู่กับ ความเชื่อพอพวกเราเชื่ออย่างนี้แล้วก็เราศรัทธาในหลวงปู่อยู่แล้วนะครับเราขออนุญาตหลวงปู่นะครับเพราะว่า ลูกหลาน นะเรียกว่า บึกเนาะ ไม่ค่อยจะมี สมองไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
ค่ะ
ครับ
อืม